เอาเป้าที่ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ยังไง มันตื่น
เดี๋ยวประธานลงมาที่ประธานอยู่ไหน
ประธานอยู่ปากซอยเลย
เอาเลยเราไม่ได้แวะที่นู่นเหรอไม่ได้แวะที่ดูที่ก่อนเหรอ ไม่ได้อธิบายเลยมาถึงนี่ก็มาถึงนี่เลย เมื่อกี้แดงมาลง ปีมาทาเด้ ไปทางนี้กันไป
ระวังนะลูกนะระวังนะ
ลงมาเยอะเลยเต็มว่าเดี๋ยวก็ได้พี่
ใหญ่วางลงเสร็จแล้วนะ นี่คือขุดออกไปเลยเดี๋ยวขุดอยู่ไหนตรงนี้ นี่รับมา
เดี๋ยวอยู่น้ำบอกพี่นะ เปล่าจะได้ช่วยให้น้องเขาช่วยเลื่อยไว้ เอาป่ะคะ เอาอีกนะจะได้ให้น้องเขาช่วยเลื่อยเอาไว้ให้
เลยไหม เอาไล่
แล้วดูนะสองคน เจ้าแหละ ครับนี่ยอดของเชือกแล้วครับ นี่คือ เป็นตาปูได้เลยจนกว่าตาปูอีก ครับถ้าอยู่ในน้ำนะ
อดีตคนเฒ่าคนแก่ที่เขาแต่งงานเขาจะใช้ตัวนี้นะ ธรรมชาติด้วย เหนียว
มันเหนียวมันเหนียว กว่าปีด้วย
ประมาณครับ เมื่อก่อนเขาเคยทำที่ดัก ที่บ้านนะ
นี่ระหว่างมือคน
โอเค ได้พูดเลย ไม่เห็นอนุกระเพาะมึงด้านอนุกระยัย โอ้อันนี้มันติดมุม จะมีคนมาเย็บสักคนแหลนเย็บสักคน พอดีเลย
ไม่ได้ไหนลองเลย
ไม่ดื้อ
นี่ลงเลยนะนี่ ไม่ออกมา อย่างนี้
แกได้ใจว่าน้องแดง แดงก็ไม่หลับโทรศัพท์ว่ะ
ไม่แดงไม่ห้ามรับแกจ้า
แกว่าไปก็งั้น
เขาพังงานเหรอ
นั่นแหละซึ่งมันนี้นี่ซึ่งแกว่าต้องปาไป
เข้าใจไหมเขาว่าเขาใช้3 เดือน
แบบ ครับ
ตอนนี้เราไม่
ยานเพียน้อง ยานอ้วน เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาสักหลัก
พื้นที่และเป็นการชะลอน้ำเพื่อไม่ให้ไหลอย่างแรงไปลงสู่กลางน้ำปลายน้ำในช่วงน้ำหลากและช่วงหน้าแล้งก็ได้กับเก็บน้ำตรงนี้ซึ่งแกนน้ำตรงนี้ของเราก็มีพี่ออสครับขอเรียนเชิญพี่ออสเป็นกล่าวต้อนรับกับทีมงานนิดหนึ่งครับ
ในนามของทีมงานคนสร้างฝายและชาวบ้านบ้านเกาหลัง ขอขอบคุณ ทีมงานโค้กและก็ กองบิน56และก็ กองพลพัฒนาที่4ที่มาร่วมสร้างฝายตรงนี้ ผมในนามตัวแทนของชาวบ้านขอขอบคุณมากๆครับที่มาได้มาร่วมกันสร้างฝายตรงนี้ครับ
ถาวรนะคะแต่ว่ายังสร้างยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณมากใช้งบประมาณเยอะ แล้วทีนี้ก็สร้างฝายมาเรื่อยๆสร้างฝายมา100 กว่าฝายเนี่ยจะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วม มากมาย เป็นของเอกชนใน ฝายที่ ข้างบนนะคะเพราะว่าทำเป็นประปาหมู่บ้าน ชาวบ้าน500 กว่า500-600 กว่าคนเนี่ย ได้ใช้น้ำตัวนั้นนะคะ ตอนช่วงแล้งที่ผ่านมาเพราะว่าน้ำข้าง น้ำมันจะขาดไปหมดเลยค่ะขนาดในคลองอย่างนี้ก็ไม่มีน้ำไหลอะค่ะแต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยมีน้ำขึ้นมาหน่อยนึง
โครงไม้ไผ่ถักๆแล้วก็จะเอากระสอบทรายวางไว้ในนั้นซึ่งโดยทั่วไปอายุพวกฝายประเภทนั้นจะได้ประมาณ นานที่สุดก็ประมาณ6 เดือนหรือ1 ปีแต่ถ้าเป็นแบบนี้ จะได้ประมาณ5 ปีขึ้นไป ใช่ค่ะอยู่ที่การดูแลด้วย แล้วก็อยู่ที่วัสดุที่พวกเราใช้ในวันนี้ ถ้าหากว่าซึ่งอายุการใช้งานจะได้ไม่นาน ก็อย่างที่เราเห็นในวันนี้ เราจะเรียกว่าเป็นฝายชะลอน้ำไม่ใช่ฝายกั้นน้ำคำว่าฝายชะลอน้ำกับฝายกั้นน้ำมันจะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าฝายชะลอน้ำของเราจะทำไม่สูงมาก ความสูงจะประมาณ 120 เซนหรือ 150 เซนแล้วเราจะมีท่อสำหรับระบายไปเรื่อยๆมันจะเป็นการชะลอ แต่ถ้าเกิดฝายกั้นน้ำเนี่ยคือดักเลย ถ้าหากดักไว้อย่างนั้นเวลาที่น้ำมาเยอะ มันจะมีโอกาสพัง
อีกครั้งได้ไหมคะ สองสาม
โอเคขอบคุณค่ะ